มาค่ะทุกคนมากิน เอิ้นหยังวะ ปลาเผา ซื้อปลาเผามากินเด้นี่ หิวข้าว อยากกินปลาเผาอ่ะ เดี๋ยวขอไขก่อน สั่งแบบว่าชุดเล็กนะทุกคน ไซส์น้อย เพราะว่าไซส์ใหญ่เดี๋ยวมันกินบ่เบิด ตัดไขก่อนค่ะ ร้านที่เราเคยสั่ง โอ้ มันคือให้หลายแท้ เดี๋ยวเด้อ มันก็สิมีผักมาให้ เอานี้ลงก่อน เอานี้ลง ผัก แล้วก็ชุด เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มหวาน แล้วก็ปลา อันนี้คือหยัง น้ำจิ้ม แล้วก็ปลา อู้ ดูทุกคน โอ้ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตไขใส่อันนี้ นี่ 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 โตแบบพอดีเลย เราบ่เอาใหญ่ นี่ ไซส์น้อย นี่ค่ะ ปลาเผา เดี๋ยวขออนุญาตตัดอันนี้ก่อน มันใหญ่โพด อึบ อึบ นี่ ปลา อันนี้เราก็สิเอาใส่ผัก ผักที่เพิ่นให้มานี่ค่ะ มีผักกาด สะระแหน่ อะไรอีก หลายอย่างอยู่ ถุงขยะ แล้วนี่ก็จะเป็นใส่น้ำจิ้มนะคะทุกคน เนี่ย ตูดออกมาอีก นี่ นี่น้ำจิ้ม เออ บ่ได้ใส่แว่นเนี่ยบ่เห็นเลยนี่ เอาไปเลย ขนาดใกล้ๆ ส่ำนี้ยังบ่เห็นเลยสิว่าเด้ บ่เห็นอีหลีเด้พี่น้อง แล้วก็มีข้าวปุ้นให้จับหนึ่ง จับหน่อยหนึ่งค่ะ ข้าวปุ้นติดมือ แซ่บคือเก่า โอ๊ย นั่งมาอีกก่อน เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มของมันเลย เราสิเอารวมกัน เอาซีฟู้ดกับหวานใส่กันเลย เฮ้ย มันแม่นบ่นี่ น่าสิแม่นอยู่ดอก เทลงไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่แจ่ว แจ่ว อันนี้คืออิหยังวะ น้ำจิ้มลูกชิ้นบ่ เอามากินกับอิหยัง อันนี้ซีฟู้ดค่ะ เทรวมใส่กันเลยค่ะ เทรวมใส่กันไปเลย ช้อนไปไสวะ ช้อนไปไสบาดนี้ โอ้ อยู่นี่ อุ้ย ใส่อันนี้นำเดี๋ยว นี่ เฮ้ย ป่ง กระเทียมแล้วก็บักถั่วค่ะ ใส่ลงไปโลด บางคนก็แยกเด้อ แยก บางคนบ่มักรวมกัน เพิ่นก็แยกไปคนละถ้วย แต่นี่ก็ใส่นำกันไปเบิดเลย แล้วก็คนค่ะ คนค่ะ เบิ่งนำหาช้อน บ่มีช้อน เพราะว่าขนของไปไว้บ้านหลังพู้น เดี๋ยววันที่ 30 ก็สิขนไปเบิดเลยบัดนี้ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย นำหาช้อน เบิ่งช้อนก็บ่มี อันนี้ปลา อันนี้ผักเฮาค่ะทุกคน มาค่ะทุกคน มากินด้วยกันนะคะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันกินข้าว เดี๋ยวแกะปลาออกก่อนเด้อ หาง เอาหางออก อุ้ย ฉีกออกโลด ถุงขยะพี่น้องอยู่ข้างล่าง ช้อนก็แฮ่งบ่มี คิดอยากเว้ย กินปลา อุ้ย ขนาดว่าไซส์น้อยเพิ่นเด้นี่ ไซส์น้อยบ่นี่ ปลายังร้อนๆ อยู่เด้นี่ ปลายังร้อนๆ อยู่เลย มาเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวนำกัน เป็นข้าวเที่ยงเรานี่แหละค่ะ ทิชชู่เรา โอ้ย นี่เด้ทิชชู่เฮา ขอเช็ดมือก่อน มีพริกนำเด้ แต่ว่าเฮาบ่ใส่ นี่ค่ะ มีพริก เพิ่นให้พริกมานำ แต่ว่าเฮาบ่ใส่ค่ะ มาค่ะพี่น้อง เฮาสิกินให้เบิ่ง จักนาทีแล้ววะ <laughs> นี่ เอาเข้าไปปุ๊บ ผักที่เพิ่นให้มา เฮาก็เอาลงไป อันนี้ก็เป็นสะระแหน่ ผักบ้านเฮาก็เอิ้นผักกะเสีย แต่ว่าแต่ละบ้านเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ แต่ละบ้านเอิ้นบ่คือกันค่ะ ใส่ขนมจีนลงไป น้ำลายแตก นี่ แล้วก็ใส่ปลาแบบตัวนี้ลงไปค่ะ นะคะทุกคน ใส่ปลาหลายๆ โอ้ย โดนๆ เทื่อกินเด้อนี่ อันปลานี่ เพราะว่าบ่ค่อยได้กินปานใด นี่ค่ะ ใส่น้ำจิ้มลงไปค่ะ น้ำจิ้มที่เราผสมเนี่ยค่ะ ตักลงไป ราดลงไปค่ะ คำใหญ่ๆ เลยค่ะ เหี่ยซะเนาะ โอ๊ย มือคือสั่นแท้ นะคะ แบบ ภาษากลางเขาเอิ้นอิหยัง ใบมิ้นท์บ่ เสียดายเด้ ผักอยู่ตู้เย็น ขนตู้เย็นไปพุ้นละ นะคะ เอาข้าวปุ้นลง เอาปลาลง ไปซักผ้า ไปซุบเอาเกิบเขาเจ้ามาเสย โอ้ย รถเลยวะ เขาเจ้าก็นั่งถ่าเอาผ้าเขาเจ้า เขาเจ้าก็นั่งถ่าเอาผ้าเขาเจ้านำหั่นล่ะ แต่ว่าเขาเจ้าบ่กลับ แต่ข้อยหั่นเอาไปซักแล้วข้อยก็กลับห้อง ไปซุบเอาเกิบเพิ่นมา ไปซุบเอาเกิบเพิ่นมา ก็บ่ได้สนใจอิหยังนะทุกคน ก็มาฮอดห้องก็ อันนี้ก็ถ่าที่จะรอจะไปเอาเกิบ ประมาณ 30 นาทีนี่ล่ะ บัดพอสิไปเอา ฮอดเวลาไปเอา ฮอดเวลาไปเอาเกิบ ฮอดเวลาไปเอาเสื้อผ้าที่เจ้าของเอาไปซัก ก็เลยเบิ่งเกิบเจ้าของ เฮ้ย มันคือบ่แม่นเกิบเจ้าของวะ มันคือเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันเป็นทรงเดียวกัน สีเดียวกัน แต่ของเพิ่นหั้นใหม่กว่า ข้อยก็ไปซุบเอาเพิ่นมา บัดนี้ขับรถไปฮอดเขาเจ้าก็เลยว่า ใส่เกิบไปผิดคู่บ่ครับ อยากหัวก็อยากหัว เขาเจ้าก็หัว เขาเจ้าก็หัว ข้อยก็อยากหัว เทิงอยากหัว เทิงอยากอาย ก็เลยว่า เออ ขอโทษด้วยจ้ะ ว่าจะไปซุบเอาเกิบเขาเจ้ามา แล้วพี่น้องกินนำกัน อยากหัว โอ้ยวะ ครับ มา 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 น้ำจิ้มแซ่บ กินตัวนี้บ้าง อันนี้ผักกาด กินกับผักนี่เข้ากันคัก ใบมิ้นท์ ภาษาไทยเอิ้นใบมิ้นท์ ภาษาอีสานบ้านเฮา บ้านข้อยเอิ้นสะระแหน่ ผักสะระแหน่ แม่นอยู่บ่ เอ้ย เจ้าเอิ้นใบมิ้นท์บ่ทุกคน คำใหญ่ๆ เลย ตักแจ่วลงไปเลยค่ะ บอกเลยว่าสุดยอด เต็มปากเต็มคำ เอาละ ไปซุบเอาเกิบเพิ่นเซย เฮาก็บ่ได้สนใจแล้ว เฮาก็ถ่าเวลาไปเอาเสื้อผ้าเฮา เฮาก็คิดว่าเจ้าของใส่มาดี เฮาก็บ่ได้เบิ่งเนาะ บ่ได้แท้ไปซุบเอาเกิบเขาเจ้าเซย ภายในเขาเจ้าก็ยังนั่งถ่าเอาผ้าเขาเจ้าอยู่ นั่งเอาผ้าเพิ่นน่ะนะ ไปฮอดแล้วเขาเจ้าก็ว่า ไปฮอดเขาเจ้าก็ถาม ใส่เกิบไปผิดคู่บ่ครับ ว่าซั่น ครับ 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 ไปแล้วค่ะทุกคน พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ เบิ่งปลา เบิ่งผัก แซ่บ มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ ไผบ่ทันกิน ไปแล้วค่ะทุกคน